พอมึงตัวนั้นโอ้โหสุดยอดครับสะเทือนยุโรปแล้วงานนี้โอ้ยใครจะไปคิดออซาอาเซียนฮะซ้อม2วันชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้เราไปคุยกับเกมนี้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับแล้วนักเตะวันนี้ของเราลงครบครับมีคนที่โชว์ผลงานได้ดีด้วยนะครับบางคนอาจจะได้บอลน้อยไปหน่อยนะตามสถานการณ์ของเกมแต่ไม่เป็นไรสนุกครับวันนี้ดูแล้วสนุกล้มแมนยูโคตรสะใจเลยว่ะเอาดูรายชื่อกันก่อนวันนี้แบ่งเป็น2ชุดนะฮะครึ่งแรกครึ่งหลังไปดูชุดแรกเนี่ยฮะก็นำโดยผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมจากประเทศไทยนะฮะออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงเลยในวันนี้แล้วก็แนวหลังนะครับอากินาโดจากฟิลิปปินส์เฮริสันเดวิดจากออสซี่นะฮะโมคานจากกัมพูชาแบ็คขวาเป็นเคลลี่อดัมสันนะครับจากออสซี่แล้วก็แบ็คซ้ายครับแลมเบิร์ตจากมาเลเซียกองกลางเหงียนไฮลองจับคู่กับซานโดเรเยสครับแนวรุก3ตัวบนเซคิโออาเกวาโรของมาเลเซียยาย่าดูกุรี่จากออสซี่และก็คูลิบาลี่จากกัมพูชาก็ต้องบอกเลยฮะว่าชุดนี้ถือว่าเป็นชุดรองๆลงมานะเพราะจริงๆแล้วคิมซังชิกตั้งใจที่จะออกสตาร์ทด้วยอีกชุดหนึ่งแต่ต้องบริหารทีมให้เต็มที่สุดให้ทุกคนได้โอกาสในการลงเล่นมันออกมาเป็นชุดนี้จริงๆเขามีตัวหลังเขายังเหยียนห่วงดึกอยู่พร้อมกับเบนจามินเดวิดที่ฝึกซ้อมเอาไว้ฝั่งแมนยูครับนำมาโดยแฮร์รี่แม็กควายและก็มีไมนูครับพร้อมกับคาเซมิโร่ฮอยลุนถือว่าขี่อยู่มากนะฮะในชุดนี้ผังแรกของคิมซังชิกจะเป็นผังที่เน้นนะครับตัวโอนเอยและก็ตัวที่เป็นลูกครึ่งเอยนะฮะเยอะแยะเต็มไปหมดนะมีเหงียนไฮลองเท่านั้นที่ดูแล้วจะเป็นท้องถิ่นจ๋าๆนะพร้อมกับปฏิวัติคำใหม่นั่นแหละซึ่งเหงียนไฮลองนี่แหละต้องใช้คำว่าโดดเด่นที่สุดก็ว่าได้นะฮะทำไมถึงว่าโดดเด่นที่สุดเพราะเหงียนไฮลองคุ้มคลั่งเหลือเกินคือเปิดมาเนี่ยไฮลองตะบี้ตะบันยิงอยู่คนเดียวคุ้มคลั่งจัดตั้งแต่แรกแล้วนะพุ่งขึ้นไปกองหลังแมนยูเอาไม่อยู่เลยจังหวะแรกเนี่ยล้ำหน้าฮะแต่เขาก็เอี้ยวยิงใส่โอนาน่าฮะซึ่งหลุดมือโอนาน่าไปด้วยเฉียดเสาไปนิดเดียวฮะนั่นแหละทำให้ใจของเหงียนไฮลองมาฮะหลังจากนั้นวลีวันนี้กูต้องเกิดไฮลองเป็นผู้สานต่อเจตนารมณ์นั้นนะครับฟรีคิกก็ได้รับหน้าที่จากคิมซังชิกให้เตะนะฮะลูกนี้ก็ยิงเหินฟ้าถลาลมนาทีที่13เหมือนกันซัดไกลจากนอกกรอบก็โดนบล็อกแถมนาทีที่14ต่อมาอีกไม่กี่นาทีฮะไฮลองก็รับบอลจากลูกเตะมุมครับเหมือนกับซ้อมกันมาแล้วว่าคุณต้องให้บอลกับไฮลองนะแล้วไฮลองวางเท้าฮะยิงไปไหนไม่รู้ครับทักทายดาวเสาร์ซะหน่อยวันนี้เลิกงามยามดีเจอแมนยูทั้งทีขอสอยให้มันร่วงนะฮะบุรุษผู้ฉายเดี่ยวผู้คุ้มคลั่งเหงียนไฮลองครับเท่านั้นยังไม่พอครับการันตีความคุ้มคลั่งครับเลี้ยงคนเดียวฝ่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ1 2 3 4ใส่เสื้อเบอร์9นึกว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นี่คือกองหน้าตัวจริงของชุดนี้เลยนะฮะตั้งมาเป็นกองกลางแต่ว่าเลื้อยสนั่นโลกไปคนเดียวนะครับไม่ส่งให้คูลิบาลี่ยิงเองเลยซึ่งคูลิบาลี่เนี่ยโกรธจัดในจังหวะนี้กัมพูชาขอ แสดงแสงยานุภาพบ้าง ถ้าส่งมาเนี่ยโล่งๆเลย แต่ยิงเองครับโคตรโหด ใครอยากต่อบอลต่อบอลไปข้าไม่สนโลกเหียนบอก มันก็เลยมีช็อตหลายคนที่โชว์แบบยิงเดี่ยวเองบ้างนะอย่างคูลิบาลี่ก็มีโอกาสได้ยิงเดี่ยวๆ ซึ่งตรงนี้ไฮลองนี่ผายมือเลยฮะ มันบอกมีตาบอกว่าไฮลองว่าทีเองไม่ว่าทีข้าอย่าโวยฮะคูลิบาลี่บอกก่อนที่ลูกนี้เรเยสจะยิงติดเซฟของโอนาน่าฮะซึ่งเซฟออกมาพร้อมให้ซ้ำโดยเฉพาะฮะ signature แต่ตรงนั้นไม่มีใครซ้ำต่างคนต่างยิงต่างคนต่างตะบี้ตะบันก็เป็นช่วงโปรโมชั่นของแมนยูนะฮะก่อนมีการเปลี่ยนตัวเรเยสของปินคือผู้ที่ยิงตรงกรอบได้ลุ้นที่สุดคือในช่วงเวลานั้นเนี่ย30 นาทีแรกแมนยูแทบไม่ได้ขึ้นมาเลยปฏิวัติแทบจะกางมุ้งรอเลยนะฮะคือแมนยูเล่นงงๆอย่างดอกกูอย่างนี้นะภาษากายคือไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้อยู่สโมสรเขาเล่นเก่งไหมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามแมนยูนะเราไม่ได้ชื่นชอบแมนยูเป็นพิเศษไงแต่ผมเห็นฉากแรกอะดอกูจับบอลก็ลั่นแล้วอะโคตรแย่แต่ว่าเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยนแม็กไกวคาเซมิโร่เปลี่ยนดาโลนะฮะออกไปแล้วเขาก็ใส่พวกดาวรุ่งลงมานะโคเน่วัย19เลซี่วัย18เดนเจมวัย17พวกนี้กระตือรือร้นกว่าเยอะเลยแล้วก็เหมือนถูกสั่งการมาว่าบทขยี้ใส่ทีมอาเซียนซะพวกเขาทำตามได้คำสั่งการทันทีหลังจากนั้นเหยียนไฮลองก็ไม่ได้เล่นคนเดียวอีกต่อไปนะหวงบอลดีนะแมนยูบอกไม่ต้องเล่นคราวนี้แหละเป็นคราวโชว์ของปฏิวัติคำไหมบ้างปฏิวัติคำไหมของเราได้โชว์ต้องบอกว่าได้โชว์3ดอกเน้นๆไม่ว่าจะเป็นลูกได้โขกนะฮะของแม็กไวแล้วปฏิวัติกระโดดรับเอาไว้ได้หรือจะเป็นลูกยิงไกลของเมนูนะฮะปฏิวัติลูกนี้เซฟสุดปลายมือฮะนี่เอาให้กรี๊ดครับกระโดดลูกยิงไกลก็เรียกความมั่นใจได้เยอะสำหรับปฏิวัติของเราต่อให้ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ต้องการทำประตูนะฮะไม่มีตัวรุกในชุดแรกแต่ปฏิวัติก็เป็นหนึ่งคนที่โดดเด่นในครึ่งแรกนี้เซฟจังหวะนั้นเอาไว้ได้อย่างสุดยอดนะฮะปลายมือจริงๆปัดออกไปได้แล้วก็อีกหนึ่งดอกนะฮะช่วยกันผนึกกับกองหลังครับนาที36เซฟจ่อๆจากลูกยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนั้นเขามาโดนลูกยิงนะฮะของดอกูปฏิวัติโดดรับเอาหนึบเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการออกบอลจากเท้าเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเรียกว่าไม่ตื่นตระหนกนะเถอะพร้อมโชว์ขอให้ยิงมานะแต่เสียดายแมนยูโอกาสยิงน้อยไปหน่อยเองปฏิวัติเลยได้โชว์แค่นั้นก็สรุปแล้วครึ่งแรกผมว่าบุคคลที่เล่นดีที่สุดก็น่าจะเป็นเรเยสของฟิลิปปินส์แล้วก็ปฏิวัติคำไหมจากไทยกลางไม่ค่อยมีการเชื่อมต่อเท่าไหร่แต่หน้าเนี่ยถ้าต่างประเทศให้คะแนนเนี่ยไฮลองก็น่าจะอยู่ในอันดับต้นๆเพราะว่าได้สัมผัสบอลบ่อยแล้วก็หาจังหวะยิงเก่ง <laughs> แต่ไม่รู้แกจะยิงไปไหนนะวันนี้กูต้องเกิดแต่เรเยสคุมกลางเก่งจริงนะของปิ่นนะยอมรับเลยทีเนี้ยโค้ชก็พยายามให้นักเตะแต่ละคนเนี่ยได้สัมผัสเกมนะครับอย่างบุพจันทร์เนี่ยก็ลงไปแป๊บเดียวเอฟันฟันดี้ก็แป๊บเดียวนะถือว่าแกก็บริหารจัดการดีแต่ที่โดดเด่นขึ้นมาเนี่ยคืออาเดียนไซเกสิตนะครับพ่อหนุ่มไซยาสิตนะจำได้เลยเล่นใน ACL นะฮะโคตรโดดเด่นของสโมสรซิดนีย์ FC เขาก็ลงมานะครับผนึกกับทางเบนเดวิดผนึกกับทางเหยียนหงดึกอันนี้คือชุดเต็มละที่เขาแบบใส่ลงมาเพื่อบทกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฝั่งแมนยูเองก็ใส่กานาโช ใส่ทางด้านของบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วก็บทใส่ออซาอาเซียนอย่างหนักนะครับแต่แผงรับออซาอาเซียนถือว่าดีมีลูกหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าเกือบทะลุหลุดเดี่ยวนะฮะแต่ว่าเผอิญว่ากรรมการยกธงล้ำหน้านี่มาตรฐานแมนยูก็เลยไม่ได้จบในจังหวะนั้นนะครับก็ครองบอลเป็นสัดส่วนมากแต่โอกาสจบเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นักห่างกันประมาณ4ลูก5ลูกนี่แหละจริงๆมาตรฐานระดับนี้มันต้องห่างกันมากๆณเวลานั้นเนี่ยก็อาศัยจังหวะโต้กลับเอานะครับซึ่งเบนก็ได้บอลบ้างฮวางดึกบ้างนะแต่ยังน้อยอยู่แต่ว่าชัยสิทธิ์เนี่ยได้บอลเยอะแล้วดันจ่ายทะลุช่องให้กับมองมองลวินที่ลงไปฮะโชว์ skill สุดเหนือของพม่าฮะขุนทัพพม่ายิงประตูใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพอยังที่ซอกพม่ายิงแมนยูข่าวดังแน่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะคือมันโล่งเกินไปนะจังหวะนี้แมนยูก็หลังโคตรรั่วเลยไปปล่อยได้ยังไงไปรุมคนคนเดียวครับชัยสิทธิ์เนี่ยจะแทงมุมไหนก็ได้แต่แทงไปมุมไกลที่มองมองลวินแล้วยิงคมด้วยไม่มีตื่นตระหนกครับนี่คือนักเตะจากไทยลีกนะครับมองมองลวินลำพูนวอริเออร์ส่งเข้าประกวดครับของจริงของแท้เดี๋ยวจะบินกลับมาทันไหมเนี่ยต้องกลับมายิงใส่บุรีรัมย์นะในรอบชิงบอลถ้วยซึ่งออซาอาเซียนกอดกันกลมดิกเลยนี่ครับมันได้มิตรภาพตรงนี้ต่อให้อิเล็กเคขาอะไรก็ตามแต่ซ้อม2วันก็ตามแต่ยิงแมนยูได้นั่นคือความภาคภูมิใจสูงสุดยิ่งเป็นมองโมลวินนะครับโอกาสที่ให้กับชาวพม่าคนนี้ได้โชว์ผลงานและเขาทำได้สุดท้ายประตูนี่แหละเป็นประตูที่ทำให้ออซาอาเซียนนะครับพลิกล็อกเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-0ครับเหลือเชื่อฮะซ้อม2วันชนะแมนยูฮะนี่แมนยูไร้ถ้วยไร้ความสำเร็จแม้กระทั่งอาเซียนนะฮะโอ้ต้องชื่นชมวันนี้หัวจิตหัวใจของแต่ละคนนะเล่นได้ตามเทคนิคของคิมซังชิกจริงๆแล้วก็ที่สำคัญนะกลายเป็นว่าทุกคนได้ลงสนามหมด happy ending นะครับลงนิดเดียวก็สลับกันอยู่งั้นนะอย่างวรชิตเนี่ยก็ลงท้ายเกมนะครับอย่างปฏิวัติก็โดนเปลี่ยนออกช่วงนาทีที่80ครับเอาอีกคนก็คือฮาซิกนัสรีนะฮะผู้รักษาประตูมาเลเซียนะฮะเข้าไปป้องกันสุดท้ายคว้า clean sheet ครับซึ่งปฏิวัติอยู่80นาทีช่วยกดดันในลูกโด่งต่างๆนานาช่วยเซฟทีมเอาไว้ได้เยอะว่าแมนยูยิงตรงกรอบ4ครั้งนะเขาก็ช่วยเซฟหมดเลยนี่คือความยอดเยี่ยมของออสตาอาเซียนในวันนี้นะครับพอใหญ่ซีซอกจริงๆครับชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเหลือเชื่อจริงๆนี่คือสามัคคีคือพลังครับตอนแรกนึกว่าจะไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าต่างคนต่างมาจากหลากสถานที่แบบนี้ต้องรวมตัวกันลุยอีกเผื่อแข็งแกร่งขึ้นวัดได้หมดนะแบบนี้นะนั่นคือเรื่องราวในวันนี้เคนเชไดคอมเมนต์พูดคุยในวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า